But it's too late now. I remember you and me.
So strange 煙る外の世界、誰かのうめきが聞こえる。深淵から黒と赤の花が霧の海に響く鐘、月夜に雲だるり色の窓辺、泣き飽きてた古い悪夢が冷たく心に沈んでいく。忘れるほど強くなる。 So strange 煙る外の世界、誰かのうめきが聞こえる。深淵から黒と赤二輪の花が咲いた。 If I were you, If I were you なくしたものを教えて。 If I were you, If I were you はあ。
หนานี้เขาแสดงอะไรกันไอ้เจ้าอ้วนยังไม่ลุกให้สาวสวยนั่งอีก เออใช่ใช่ว่ะ อืม น่าสนใจวันนี้ต้องมีอะไรดีๆแน่ รุ่นพี่ซุนเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรกันเหรอคะ ถ้าอยากให้โม่ฝางมาเป็นโล่ต้อง พึ่งคนนี้แหละนะ เธอต้องเป็นทางผ่านที่ดีแน่นอน ผมว่าเมื่อกี้มันเจ๋งดีชะมัด ใช่ โม่เฟิงนั้นโคตรเท่เลย มันพูดว่าทฤษฎีเรื่องนั้นมันไร้สาระ ผมขอคัดค้าน เป็นการ ต่อสู้ที่เท่มากๆเลย โดยการพูดต่อสู้กับผู้บรรยายแบบ นายคัดค้านงั้นเหรอ นายต้องพูดแสดงความจริงใจออกมานะ เอาพูดเหตุผลออกมา ไอเด็กนี่ จางหวูนี่ใช่เรื่องที่นายจะเล่นไหมเนี่ย เอ้ย พอพวกผู้ชายนี่มันเจอผู้หญิงสวยนี่มันไปไม่เป็นกันเลยเนี่ย หืม แต่ที่รุ่นพี่พูดมาก็มีเหตุผลอยู่นะ มีรายงานมาว่าเรือรบของสหพันธ์โลกและสหพันธ์ดวงจันทร์นั้นหายไปมาก ผู้คนนั้นให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องรวมถึงกองทัพด้วย เพื่อสืบหาความจริง คิดไม่ถึงเลยว่ารุ่นพี่จะติดตามทฤษฎีที่น่าสนใจนี้ด้วย เฮ้ย ถ้าอยากจะเอาฉันไปเป็นโล่ก็ ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ นี่มันกลางโรงอาหารเลยนะ โธ่ ก็ไม่ขนาดนั้น เฮ้ย ไม่คิดว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดจากมนุษย์ต่างดาวหรือไง นี่เฉิน เธอดูวิดีโอนั้นหรือยังที่ติดอันดับ top สิบนะ ใช่ที่ผ่านระดับ S ของบนโลกใช่ไหมคะ บนโลกนั้นทำสถิติได้มากสุดก็แค่ A บวก แต่เขาสามารถทำลายไปถึงสถิติระดับ S ได้ รวมถึงสถิติของดวงจันทร์ด้วย โคตรเทพเลย ใช่ใช่ เธอนี่มีเครือข่ายแล้วก็อำนาจเยอะไม่ใช่เหรอ เธอน่าจะหานะว่าเขาเป็นใคร ฉันคิดว่าเขาคงเป็นคนที่ทำร้ายตัวเองเยอะมากแน่เลย <coughs> เออไม่มีอะไรพูดต่อเลย ขอทิชชู่หน่อย เป็นไปไม่ได้ขนาดฉันที่อยู่ top ยี่สิบ ของระดับ อี เอ็ม นั้น ก็ยังดูสไตล์การเคลื่อนไหวของคนที่อยู่ติด top คนนี้ไม่ได้เลย ฮะ อย่าบอกนะว่าเขาฝึกมานานแล้วแล้วค่อยมาลงทีเดียวน่ะ แบบนั้นมันขี้โกงนะเฮ้ย ฉันไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นไปได้ ขนาดฉันยังไม่รู้จักเขาเลย ข้อมูลเรามีน้อยเกินไป ระดับของเขานั้นแข็งแกร่งมากเพียงพอที่จะขึ้นเป็นระดับ top ห้าสิบ ของระบบ อี เอ็ม การฝึกฝนแล้วก็ การต่อสู้จริงนั้นมันค่อนข้างแตกต่างกัน แต่ถ้าเอามาเทียบกันมันก็ไม่ค่อยต่างกันมาก นี่ เฮ้ย เฮ้ย เทพธิดาเราอยู่ข้างๆนะ ไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอ อย่างแรกหยุดกินก่อน รุ่นพี่ พอดีหลังจากพักเที่ยงนี่ รุ่นพี่ว่างหรือเปล่า ฉันอยากให้รุ่นพี่ไปช่วยฉัน ฝึกหน่อยนะ ได้สิ เดี๋ยวขอกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวจะตามไปนะ ถือว่า แลกเปลี่ยนความรู้กับรุ่นพี่ทั้งสองสามคนนะ บ่ายนี้ผม บ่ายนี้ฉันต้องไปหาคะแนน อี เอ็ม เพิ่ม ฉันคงไม่มีเวลาว่างไปเล่นกับพวกเธอหรอกนะ ได้สิ ไม่มีปัญหา อืม อืม บ่ายสองเนาะ โอเค ตกลง งั้นเราไปกันก่อนนะ เจอกัน พี่เฟิงทำตามแผนที่ผมวางไว้นะ ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเก่าๆ ตอนนี้ทิ้งมันไปแล้วก็มาทำเรื่องใหม่กันเถอะ นี่เขาอยู่ด้วยกันกับเราจริงไหมเนี่ย ทำไมเขาถึงลังเลที่จะไปฝึกกับเทพธิดาสาวสวยล่ะเนี่ย กินข้าวเสร็จก็ไปเถอะ เพราะว่าบ่ายนี้ฉันมีงานต้องทำนะ แล้วก็ฉันไม่ไปด้วยนะ ไม่นะเพื่อนรักสาวๆในโรงเรียนน่ะ ก็รู้ว่านายกับฉันนั้นไปที่ไหนด้วยกันตลอด นายไปไหนฉันไปด้วย แต่ฉันอยากไปกับสาวสวย นายช่วยตามฉันมาสักครั้งได้ไหม ไม่ไป ฉันมีฝึกอบรมจริงๆ ถ้าพี่ไม่ไป ฉันจะแบล็กเมย์พี่โดยการเอากางเกงในของพี่ไปโพสต์ลงเน็ต ถ้านายทำก็ลองดูสิ ฉันจะเผาลูลูทิ้งเลย เอ้ยลูลูของฉัน เอ้ย คิด คิดหนัก อีถ้าไม่เชื่อแล้วก็ผมโพสต์ลงเว็บบอร์ดมหาวิทยาลัยเดี๋ยวนี้แหละ บอกเลยถ้าพี่ไม่ไปวันนี้กูไม่ยอม ฉันหวังว่าฉันจะสนิทกับโจจือเฉินได้ เผื่อเขาจะหาแฟนรุ่นน้องให้เราสักคนก่อนปิดเทอมนี้ได้ อดทนไว้ แกมันไอ้สารเลว เอ้ย ผมก็แค่ไม่อยากให้พี่ทิ้งผมให้อยู่คนเดียวกับสาวสวยเอง ผมจะพาพี่ไปด้วยนะ เฮ้ย ออกไปห่างจากฉันเลยด้วย อย่างน้อยหนึ่งเมตร ถ้าการฝึกนี้ทำให้ไอ้อ้วนมันกลายเป็นทหารที่ดีก็ไม่เลวเหมือนกันนะ อืม ถือว่าเป็นก้าวแรกที่จะทำให้เขากลับมาแม่นปืนอีกครั้งละกัน ก็คุ้มๆไปทั้งสองฝ่ายแล้วนะ เผื่อมันจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย สนามยิงปืนมหาวิทยาลัยหลงตู่ เอ้ย โม่เฟิง เจ้าอ้วนมาช้าเกินไปแล้วนะ รู้ไหมปล่อยให้สาวสวยสองคนรอเนี่ย มันเสียมารยาทมากๆเลยนะเว้ย หัวหน้าถ้าหัวหน้าห้องยังโวยวายแบบนี้จะหาแฟนไม่ได้นะรู้ไหม ถ้ารุ่นพี่เขาอยากมีแฟนจริงๆ คงมีคนมาต่อคิวยาวๆแล้วล่ะ แต่พี่เขาตั้งใจเรียนนะ รุ่นพี่ทั้งสองคนสนใจมาดวลปืนกับหนูไหมคะ เออ ผมไม่ดีกว่า ไปเลย นี่เป็นโอกาสพิเศษที่นายจะได้โชว์ให้ลูลูของนายเห็น ใครคือลูลูวะ อ๋อ มันเป็นวิธีที่จะทำให้เจ้าอ้วนมัน กลายเป็นนักแม่นปืนนะ
เก้าสิบสองคะแนน
โอ้ ไม่เลวนี่ รุ่นพี่อ้วนเก่งจริงๆ โอ้ เจ้าอ้วน นายนี่ไม่เลวเลยนี่ เอาละมาเจอกันหน่อยสิ ได้ค่ะ
คุณได้เก้าสิบห้าคะแนน คุณได้เก้าสิบแปดคะแนน
หม้อเฟิงมาลองหน่อยสิ แต่ผมต่อสู้ระยะประชิดนะ โอ้ย ต่อสู้ระยะประชิดเหรอ อย่างน้อยก็ใช้ปืนเป็นหน่อยนะ นี่มันยุคไหนแล้ว จะใช้ดาบฟันหรือไง โอ้ ปัญญาอ่อนนี่อ่ะ โอ้ ถ้าแท้นี้ทำไม่ได้ มึงจะมาเรียนที่นี่ทำควยอะไร โอ้ยสัตว์พวกนี้ดิ เดี๋ยวอีกคลิปทำตอนค่ำๆนะ บ๊ายบุย
I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.